สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่ยก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับที่ใช้ในประเทศญี่ปุ่นนะพอดีว่าได้ไปอ่านบทความหนึ่งมาจากเว็บไซต์มัทฉะเจแปนนะครับเขาก็ได้แนะนำถึงวิธีการสมัครบัตรเครดิตในญี่ปุ่นเอกสารที่ต้องใช้แล้วก็บัตรที่อยากจะแนะนำนะครับก็สำหรับหนุ่ยเองนะครับในอดีตหนุ่ยก็เคยได้ทำรีวิวนะในส่วนของบัตรที่เป็นบัตรเติมเงินสกุลเงินต่างประเทศนะครับของที่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นกรุงไทย Travel Card นะครับกับ Planet เอส ซี บี นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปย้อนดูตรงนั้นได้นะครับก็จะมี บอกเกี่ยวกับน่าจะเป็นการรีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับการใช้งานหรือว่าขั้นตอนการสมัครอะไรอย่างนี้เนาะก็ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหนุ่ยก็ได้ทำการสมัครอีกบัตรหนึ่งนะแต่อันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับเพราะว่ามันเป็นบัตรที่ใช้โดยทั่วไปในประเทศไทยอยู่แล้วก็คือของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับอันนั้นก็จะมีเป็นบัตรแพลทินัมเนาะอันนี้เราก็สามารถที่จะใช้จับจ่ายใช้สอยโดยทั่วไปเลยรวมถึงการมาใช้งานที่ต่างประเทศอย่างในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่จริงอ่ะหนุ่ยก็สามารถที่จะใช้บัตรนี้ในการซื้อสินค้าอะไรต่างๆได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าไอ้บัตรตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เราใช้ต่างประเทศแล้วมันก็จะมีค่าบริการเกี่ยวกับเรื่องสกุลเงินต่างประเทศนะครับว่าแบบค่าการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเก็บเงินเราประมาณสองหรือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเรายังไม่อยากจะเสียในส่วนตรงนั้นไปเนี่ยเราก็ต้องสมัครบัตรอื่นๆนะครับที่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งหนุ่ยก็เคยทำรีวิวอีกเช่นกันนะครับก็คือบัตรของ Rakuten Card นะครับแต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกหลายบัตรมากมายเลยนะครับที่ที่ทางมัทฉะ เจ พี เขาได้ทำการเปรียบเทียบกันนะครับเอ่อเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าเนาะส่วนใครที่อยากจะรับชมในส่วนของ Rakuten Card ก็สามารถที่จะ search ในช่องของหนุ่ยได้เลยนะครับก็คนดูอยู่พอสมควรนะครับโอเค สำหรับเขาบอกว่าพูดถึงบัตรเนี่ยที่ขาดไม่ได้นะครับก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นบัตรไซริวบัตรไซริวทุกคนก็คงจะรู้จักในอารมณ์คล้ายๆบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีบัตรประกันสุขภาพนะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆหลังๆนี้ก็จะมีอ่า My Number นะ My Number Card ก็จะเป็นแบบบัตรอิเล็กทรอนิกส์อีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยถูกใช้ประโยชน์ในการที่รับเงินแสนเยนอะไรประมาณนี้นะแต่แต่ตัวหนุ่ยเองอ่ะหนุ่ยก็ไม่ได้รับจากอันนั้นหรอกนะแต่ว่าเอ่อถ้าหากว่าใครมีบัตรตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำทำการดำเนินการในการรับเงินตรงนั้นได้โดยง่ายเลยนะครับโดยผ่านออนไลน์อะไรเงี้ยเนาะก็ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ในปัจจุบันเขาก็ ไม่แน่ใจว่าเหมือนจะบังคับว่าให้ทำหรือเปล่านะแต่ตอนนี้หนุ่ยก็ไปทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับอืมก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นในเรื่องของบัตร เอ ที เอ็ม อ่า บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยมันก็อาจจะมาจากการตอนที่เราสมัครที่ตู้เขาเรียกว่าอะไรที่เปิดบัญชีธนาคารอ่ามันก็จะมีพวกบัตรอะไรพวกนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแน่นอนว่าก็คือบัตรเครดิตนะครับทำไมถึงต้องใช้บัตรเครดิตนะครับเพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ยเราสามารถที่จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆเหนือจากบัตรอื่นๆเช่นบัตรเดบิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ การใช้บัตรเครดิตเนี่ยเราสามารถที่จะสะสมแต้มมีอาจจะมีไมล์สะสมมีสิทธิพิเศษต่างๆที่เราจะใช้นะครับแล้วก็มันก็จะประหยัดคุ้มค่ากว่านะครับอืม คราวนี้เนี่ยบัตรเครดิตที่ทางมัทฉะ เจ พี เขาแนะนำเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือ Rakuten Card เลยนะครับอันดับแรกค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ยฟรีนะครับก็คือไม่มีค่าธรรมเนียม แล้วก็ระบบสะสมแต้มเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการของค่าใช้จ่ายนะครับอย่างเช่นสมมุติซื้อของหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะได้เงินคืนมาหนึ่ง หนึ่งบาทนะครับเหมือนมันไม่เชิงเป็นเงินคืนมาในบัญชีหรอกนะแต่ว่ามันเป็นแบบเงินที่เป็นแต้มกลับคืนมานะครับ แล้วก็ อี พี โอ เอส Card นะครับเนี่ยไม่แน่ใจว่าอ่าน อี พี โอ เอส หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ฟรีค่าธรรมเนียมเหมือนกันแต่ว่าระบบสะสมแต้มจะเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Lumine Card นะครับอันนี้บัตรที่สาม Lumine Card ฟรีในปีแรกนะครับสำหรับค่าธรรมเนียมแต่ปีที่สอง เอ่อปีละ หนึ่งพันสี่สิบแปด เยนนะครับก็คือปีที่สองเป็นต้นไปในปีละ หนึ่งพันสี่สิบแปด เยนค่าธรรมเนียมแล้วก็ระบบสะสมแต้ม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Muji Card นะครับก็ค่าธรรมเนียมฟรีนะครับแต่ระบบสะสมแต้มก็จะมีอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปและสุดท้ายก็ เจ แอล Card นะครับก็คือของสายการบิน Japan Airlines นะครับอันนี้เนี่ยฟรีค่าธรรมเนียมในปีแรกแต่ตั้งแต่ปีที่สองเป็นต้นไปก็จะจ่ายปีละ สองพันสองร้อย เยนนะครับแต่ระบบสะสมแต้มก็เยอะเช่นกันนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มันก็มีบริษัทอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นของ Marie นะครับ อี พี โอ เอส เอ่อ Credit Saison นะครับเมื่อมีตัวเลือกเยอะก็อาจจะทำให้สับสนนะครับก็ทาง มัทฉะเจแปนเขาก็เลยแนะนำบัตรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นบัตรเครดิตที่ชาวต่างชาติสามารถสมัครค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็บัตรเครดิตที่ออกโดยธนาคารนั้นมักจะตรวจสอบมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะครับชาวต่างชาติที่มาอยู่อาศัยในญี่ปุ่นในช่วงระยะปีหนึ่งปีหรือสองปีแรกเนี่ยอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบได้แต่ว่าในขณะที่บัตรที่ หนุ่ยใช้อย่างเช่น Rakuten เนี่ยเราสามารถที่จะสมัครผ่านออนไลน์เขาก็ส่งบัตรมาทางออนไลน์การตรวจสอบอะไรต่างๆก็อาจจะเป็นไปทางออนไลน์นะครับอาจจะมีบางครั้งที่เขาอาจจะโทรมาสอบถามบ้างนะครับบ้างเป็นบางครั้งแต่หนุ่ยไม่เคยเจอการโทรมาเพราะว่าอาจจะเพราะว่ามือถือหนุ่ยรับไม่ได้ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็โดยรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทั้งหมดก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปวิดีโอแชร์มูลตอนเช้าในวันนี้นะครับถ้าหากว่าอยากให้หนุ่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสวัสดีครับ